พระมหาประสพสุข ปิยภาณีจาก นักวิชาการคอมพิวเตอร์จากวิทยาลัยสงฆ์พุทธโสธร ในคอร์สวันนี้หรือว่าอีกสามวันนะครับ จะเป็น คอร์สที่ ได้เปิด โลกอีกโลกใหม่หนึ่งซึ่ง เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งใน Laravel ที่เป็น ในการพัฒนาแบบ fast แบบเร็วนะครับ ก็คือตัวอะไร <laughs> Filament นะครับ <laughs> ซึ่งก็มันก็จะมี บางทีเราก็ไม่มีพื้นฐานในเรื่องพวกนี้นะครับ ก็เราก็ต้อง ใช้เวลาในการเข้าใจโครงสร้างนิดหนึ่ง แต่พอได้เข้าที่เข้าทางแล้วจะทำให้ เราสามารถพัฒนาเว็บแอปได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในเรื่องของ การสร้าง อ ของตารางหรือการสร้างฐานข้อมูลอะไรต่างๆ จะทำได้เร็วขึ้น ในส่วนของ อะไรอีกล่ะ <laughs> ซึ่ง จะมี เครื่องมืออีกตัวหนึ่งครับ ที่จะเป็นตัวรันเซิร์ฟเวอร์ที่จำลองเซิร์ฟเวอร์เขาเรียกว่าอะไร Laragon นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับ ที่ได้เรียนรู้ที่ผ่านๆมาที่ ก่อนหน้านี้ก็ใช้เป็นพวก Docker ใช่ไหมพอมีเครื่องมือใหม่เราก็ต้องศึกษาเรียนรู้ใหม่ แต่เราก็ต้อง เอ่อ ใช้วิธีประยุกต์เอาครับ บางทีเราก็ไม่ต้องลงตาม วิทยากรเราก็ใช้ ถ้าเราเข้าใจโครงสร้างทั้งหมดเราก็แค่ ลงไม่กี่อย่างแค่นั้นเองนะครับในการเรียนรู้ ซึ่งพรุ่งนี้หรือว่าอีกสองวันก็น่าจะได้เรียนรู้ในส่วนของระบบ ที่ทาง มหาวิทยาลัยได้พัฒนาแล้วก็ให้ ทางเดฟได้เข้าไปเรียนรู้แล้วก็ ช่วยพัฒนาโครงสร้างเพิ่มเติมครับ เดี๋ยวก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปครับ ขอบคุณครับผม